ถ้าให้กล่าวถึงตำนานสยองขวัญแห่งพระโขนง เชื่อเลยครับว่ามีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นที่คุณจะนึกออก นั่นก็คือเรื่องราวระหว่างแม่นาคแล้วก็พี่มากนั่นเองครับตำนานรักสุดระทมปนสยองขวัญที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานครับ ถูกทำไปเป็นหนัง เป็นละครก็หลายเวอร์ชั่นแล้วแหละครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นหนึ่งในผีไม่กี่ตัวของประเทศเราที่มี character ชัดเจนที่สุดแล้วแหละครับ ตอนจบของแม่นาคนี้ก็ยังมีหลายเวอร์ชั่นเหมือนกัน แต่ผมเนี่ยจะขอยกเอาฉบับดั้งเดิมก็แล้วกันครับ ที่วิญญาณเฮี้ยนแห่งพระโขนงนั้นถูกปราบโดยเกจิดัง หมดสิ้นความเฮี้ยนไปแล้ว และสาเหตุที่เราต้องเกริ่นถึงตำนานนี้ก่อนก็เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวหนังของคลิปนี้นั่นเองครับ แดงพระโขนง
แดงไม่ใช่คน เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
แดงจะเป็นอะไรก็ช่าง ยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
โดยหนังเรื่องนี้เนี่ยจะหยิบยกเรื่องราวในแง่มุมที่ไม่ค่อยมีใครนึกถึงมาก่อนครับ ตามตำนานแล้วแม่นาคไม่ได้อยู่ที่พระโขนงแล้วก็จริง แต่ว่าลูกของเธอล่ะ แทบจะไม่มีใครกล่าวถึงเรื่องนี้เลย ซึ่งในตำนานครับก็ไม่ได้มีการบอกไว้นะครับว่าเป็นเด็กชายหรือเป็นเด็กหญิง แต่จากหลายๆบันทึกก็บอกว่าลูกแม่นาคนั้นมีชื่อว่าแดง ทางผู้กำกับจึงหยิบยกจุดนี้มาเป็นแก่นของหนังครับ 10 ปีหลังจากเหตุการณ์ที่แม่นาคนั้นถูกปราบเรื่องสยองขวัญแห่งพระโขนงก็กำลังจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อแดงวิญญาณเด็กชายกำพร้าที่เป็นลูกของแม่นาคอันโด่งดัง เขายังไม่ได้ไปไหน ยังคงวนเวียนอยู่ในพระโขนงเช่นเดิม ถึงจะไม่มีกายเนื้อ แต่เขาก็สามารถเติบโตเหมือนกับเด็กทั่วไปได้ มีสหายมีเพื่อนเป็นคนธรรมดา โดยที่ไม่มีใครนั้นรู้ถึงตัวตนจริงๆของเด็กชายคนนี้ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติดี แต่สุดท้ายแล้วโลกของวิญญาณกับโลกของมนุษย์ก็เป็นเส้นขนานที่ไม่มีทางมาบรรจบกัน เริ่มมีคนระแคะระคายเรื่องตัวตนของแดง ชาวบ้านพระโขนงรวมไปถึงเพื่อนๆของเขาเริ่มมีความระแวงสงสัยและตีตัวออกห่าง ข่าวลือเรื่องผีตนใหม่แห่งพระโขนงก็ได้แพร่ออกไป ดึงดูดให้พวกหมอผีนั้นกลับมาเยือนที่นี่อีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร วิญญาณของแดงในคราวนี้จะฝากความน่าสะพรึงกลัวเหมือนกับผู้เป็นแม่ที่เคยทำไว้หรือไม่ ติดตามได้ในแดงพระโขนงครับ ต้องยอมรับครับว่าก่อนจะดูตัว trailer เนี่ยผมก็ไม่ได้มีความสนใจในภาพยนตร์เรื่องนี้สักเท่าไหร่ อาจจะด้วยการโปรโมทหรือว่าอะไรก็ตามครับ ต้องบอกแบบนี้ส่วนตัวแล้วไม่ได้เป็นแฟนของหนังแนว comedy horror ที่เป็นกระแสหลักของไทยสักเท่าไหร่ครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันดีหรือว่าไม่ดีนะครับ แค่ไม่ใช่แนวที่พวกเรานั้นรู้สึกชื่นชอบเฉยๆ แดงพระโขนงนั้นดูเผินๆก็เป็นแนวนั้นครับ แต่ทว่าผมกลับรู้สึกว่ามันแตกต่างออกไป เหตุก็เพราะว่าด้วยเส้นเรื่องหลักของมันนี่แหละครับ แดงวิญญาณกำพร้าแม่นาคผู้โด่งดัง character นี้เนี่ยมันน่าสนใจครับ มันสามารถตีความได้หลากหลายแนวทางเลย ในหนังเรื่องนี้จะแสดงถึงการเติบโต ความเหงาตัวตนของเขาที่สังคมตีตาให้สำหรับชาวพระโขนงแล้วความรู้สึกที่มีต่อผีแม่นาคย่อมเป็นไปในแง่ลบอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าเธอนั้นหลอกหลอนคนอื่นเธอนั้นเฮี้ยนและก็เป็นที่หวาดกลัวต่อคนทั้งบางซึ่งภาพลักษณ์นี้ก็ถูกถ่ายทอดมาสู่ลูกของเธอด้วยวิญญาณเด็กน้อยที่เติบโตมาอย่างเดียวดายและที่สำคัญก็คือถูกตีตราครับผมว่ามันน่าสนใจเหมือนกันเอาจริงๆแล้วผมเชื่อว่าอารมณ์ธีมของหนังเนี่ยมันคงจะไม่ได้ออกแนวรันทดใจแล้วก็เป็นสยองขวัญแบบเต็มตัวแน่นอนครับน่าจะออกเป็นแนว comedy horror แบบที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละตัวละครหลักก็ยังเป็นเด็กๆด้วยน่าจะทำหนังมาเพื่อให้คนทั้งครอบครัวนั้นสามารถดูกันได้อย่างสบายใจครับนี่คือความตั้งใจของผู้กำกับลืมบอกไปครับแดงพระโขนงนั้นกำกับโดยคนรุ่นใหม่มากฝีมืออย่างคุณเอกวัชรพงศ์ครับผู้ที่เคยฝากผลงานแสดงเอาไว้อยู่พอสมควรแล้วก็กำกับหนังอย่าง Love เลย101มาแล้วแล้วก็อีกหนึ่งผู้กำกับครับอย่างแจ็คเฉลิมพลหรือที่เรารู้จักกันในชื่อแจ็คแฟนฉันนั่นแหละครับทั้งสองเนี่ยแยกงานกันอย่างชัดเจนโดยคุณเอกนั้นจะรับหน้าที่เขียนบทแล้วก็ดูแลการกำกับส่วนใหญ่ส่วนคุณแจ็คนั้นจะดูงานด้านการแสดงทั้งสองยังอยู่ภายใต้การดูแลจากหัวเรือใหญ่อย่างคุณหม่ำอีกหนึ่งทีครับเรียกได้ว่าเป็นการผสานงานระหว่างดาวรุ่งมากฝีมือแล้วก็ผู้มีประสบการณ์จาก trailer แล้วทุกอย่างดูดีเลยแหละครับปกติแล้วเวลาดูตัวอย่างแบบนี้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันตลกพร่ำเพรื่อเกินไปดูเลอะๆยังไงชอบกลแต่ว่าแดงพระโขนงนั้นดูหา balance ได้ดีระหว่างเนื้อเรื่องความน่ากลัวและก็ความฮาครับอีกจุดที่น่าสนใจก็คือที่นักแสดงหลักเป็นเด็กหน้าใหม่นี่แหละครับพวกเขาไม่ได้มี character จำติดตัวผลงานที่พวกเรากำลังจะเห็นนั้นเป็นเรื่องของการแสดงล้วนๆไม่แน่ครับว่าหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นเวทีแจ้งเกิดของดาวดวงใหม่ในวงการภาพยนตร์ไทยก็ได้ตัวแดงเองที่แสดงโดยน้องเมลิกลูกครึ่งไทยจีนตุรกีผมคิดว่าเขามีบุคลิกที่น่าสนใจครับทั้งแววตาสีหน้าแล้วก็ท่าทางส่วนอีกตัวละครหนึ่งที่ผมเห็นแล้วชอบมากๆเลยก็คือสำลีครับที่รับบทโดยน้อง MJ Super 10นี่แหละครับตัวผมเนี่ยไม่เคยเห็นน้องเขามาก่อนครับแต่จากตัวอย่างหนังเนี่ยน้องแกกวนมากๆครับกวนแบบกวนจริงๆอะครับเห็นแล้วนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเลยแหละด้วยตัวละครที่มีสีสันแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกอย่างนั้นน่าจะออกมาอย่างลงตัวแน่นอนครับอย่างไรก็ตามต้องรอพิสูจน์ในโรงอยู่ดีว่าเรื่องราวของแดงครั้งนี้จะพาผู้ชมทุกคนนั้นไปถึงจุดหมายปลายทางที่ไหนจะชวนสยองขวัญตลกโปกฮาหรือประทับใจได้อย่างไรมารอดูกันครับเป็นหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ผมคาดหวังไว้พอสมควรแล้วพบกันกับแดงพระโขนง 31 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ